เทพ2.com เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก้อยกับเกม ROX นะครับก็วันนี้จะพามาดูตู้กาชาของเซิร์ฟไต้หวันครับซึ่งถ้าว่าตามตรงตัวเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมันก็เปิดมาก่อนเซิร์ฟ SEA เราเกือบปีตัวตู้กาชามันก็จะมีความ advance กว่าครับมีของมากกว่ามีระบบมากกว่าซึ่งโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆครับแล้วก็ของกับระบบที่ว่าเนี่ยก็คือมีโอกาสเข้าเซิร์ฟเรานะครับเราก็เหมือนแบบจะได้เตรียมไว้ก่อนแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ไม่ได้มีอะไรการันตีนะครับว่าจะเข้ามาจริงๆหรือเปล่าแค่มีความเป็นไปได้เฉยๆเพราะว่าถ้าเกิดใครเคยเล่นเซิร์ฟไต้หวันมาก่อนแล้วมาเล่น SEA เนี่ยจะรู้สึกได้เลยครับว่ามันค่อนข้างจะยำ patch ครับแบบหลายๆส่วนเนี่ย patch เข้ามาไม่เหมือนกันบ้างลำดับการเรียง patch ต่างกันบ้างก็จะเป็นตามนั้นครับก็คือดูเผื่อไว้เตรียมตัวคร่าวๆแต่อย่าถึงกับคาดหวังว่ามันจะมาแบบนี้ 100% นะครับ แล้วก็นี้เผื่อมีคนถามก็คือที่อ่านในคลิปนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟไต้หวันแล้วนะครับแต่ว่าตัว patch ภาษาไทยเนี่ยก็คือยังใช้ได้อยู่เลยครับก็เลยเห็นเป็นภาษาไทยโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับก็ตัวตู้กาชาเนี่ยยังมี4ตู้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ารายละเอียดในตู้เนี่ยก็คือเปลี่ยนไประดับหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละตู้ด้วยกันเลยนะครับก็ซ้ายไปขวานะครับตู้อุปกรณ์ก่อน สิ่งแรกนะครับที่เราเข้ามาแล้วน่าจะเตะตาสุดเลยก็คือจะเป็นหลอดข้างบนใช่ไหมครับอันนี้มันจะเป็นระบบใหม่ครับคล้ายๆกับระบบสุ่มแจกของให้ผู้โชคดีเงี้ยครับก็คือสมมติเวลาเราหมุนตู้นะครับไอตัวหลอดนี้เนี่ยมันก็จะค่อยๆเติมขึ้นมาครับแล้วพอหลอดมันเต็มนะครับก็ของชิ้นนี้เนี่ยจะสุ่มแจกให้ผู้โชคดีครับผู้โชคดีที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่เข้าร่วมไอตัวหลอดอันนี้นะครับเหมือนหลอดนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่แค่แต้มของเราอย่างเดียวนะครับก็คือเป็นแต้มรวมกันทั้งเซิร์ฟเลยแล้วมันจะมีบอกว่าเนี่ยครับถ้าเกิดครบเท่าไหร่เนี่ย2,700,000ใช่ไหมครับก็คือจะไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็คือจะถูกสุ่มให้คนที่มาสุ่มในหลอดนี้ยิ่งถ้าเกิดสมมติเราสุ่มไปเยอะเนี่ยครับแต้มเราเยอะใช่ไหมครับโอกาสจะได้ของเนี่ยก็มากขึ้นมันก็จะมีบอกว่าเนี่ยครับแต้มเราเท่าไหร่แล้วก็จำนวนผู้เข้าร่วมเท่าไหร่โดยที่แต้มที่ว่าเนี่ยก็คือไม่ต้องเป็นเหรียญ MVP เหรียญมินิก็ได้นะครับก็คือเป็นเหรียญม่วงปกติเนี่ยเราก็เข้าร่วมได้อย่างสมมติตอนนี้จะมี10แต้มใช่ไหมครับแล้วก็มีเหรียญพอดีเดี๋ยวเจลองสุ่มให้ดู นี่นะครับเดี๋ยวกดแบบไวๆเลยละกัน นี่นะครับก็คือใช้เหรียญม่วงแบบธรรมดาเลยครับก็เนี่ยแต้มเจก็เป็น20แล้วโอกาสได้ลุ้นของก็มากขึ้นนะครับโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับก็คือเราหมุนกาชาของเราไปตามปกติเงี้ยครับแต่ว่ามีโอกาสได้ลุ้นของแรด้วย ซึ่งถ้าเกิดสมมติรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็จริงๆกดดูตอนนี้ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับตามที่บอกไปก็คือ1เหรียญนะครับ1แต้มอะไรประมาณนี้แล้วก็พรีวิวของรางวัลนะครับก็คือดูได้ว่าแบบเราจะเลงรอบไหนอะไรเงี้ยอย่างรอบนี้นี่เป็นไอตัวคาถานี้ใช่ไหมครับรอบหน้าเป็นชิ้นนี้แล้วก็ไล่ตามนี้ไปนะครับแล้วก็มีประวัติคนที่แบบได้ของด้วยอะไรเงี้ยแบบชื่อไหนแต้มเท่าไหร่ได้ของอะไรไปอย่างนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับเนี่ยคนนี้เลเวล48ใช่ไหมครับสุ่มไป 2,620 เหรียญก็ถือว่าน้อยกว่า2คนข้างบนนะครับแต่ว่าก็ได้ตัวของทองไปเนาะ เสร็จแล้วนะครับก็ไปดูในตัวตู้กันต่อ ก็ถ้าเกิดเป็นของเลเวลไม่สูงเนี่ยก็คือจะคล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่าที่เพิ่มมาถ้าเกิดไม่ใช่พวกของบอสนะครับก็จะเป็นนี่เลยครับของขาวนะครับระดับ 90จริงๆก็คือรวมของฟ้าด้วย ตัวของฟ้าเนี่ยก็คือยังเหมือนเดิมเลยครับ orb เหมือนเดิมแต่ว่าก็เป็นระดับสูงขึ้นเนาะแล้วก็ตัวรูปเนี่ยเจแบบไอ้นี่มากเลยแบบว่าขัดใจมากเลยรู้สึกมันไม่รู้สิมันดูแบบว่าทำรูปโหดไปหรือเปล่าดูคล้ายๆกับไม่ค่อยเป็น Ragnarok เท่าไหร่เลย แต่ว่าก็ช่างมันครับก็จะเป็นประมาณนี้ talisman ก็เปลี่ยนรูปนะครับเป็นแบบรูปปั้นอย่างนี้เลย เสร็จแล้วตัวของขาวเนี่ยตัว orb มันจะเป็น orb PVP เลยนะครับก็ไอตัว set effect เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับคล้ายๆกับตัวเซตโอดีเลยครับคือโดน damage เยอะๆนะครับตัวเราเนี่ยจะโจมตีใน PVP แรงขึ้น ก็คือเหมือนตัวเซตโอดีแหละครับแต่ว่าเปลี่ยนจาก damage ธรรมดานะครับเป็น damage PVP ก็คือจะเห็นผลใน PVP มากขึ้น แล้วก็อย่างบางชิ้นนะครับเช่นตัวโล่ตัวประดับเนี่ยก็คือมี orb PVP เพิ่มขึ้นมา อย่างโล่นะครับก็เนี่ยมันจะเป็น orb PVP เพิ่มขึ้นมานะครับเนี่ยมี PVP 3 แถวเลยนะครับโล่ 2 ตัวเลยนะ แล้วก็ประดับเนี่ยเป็น PVP ล้วนเหมือนกันนี่นะครับอันนี้จะเป็นไอตัวแหวนนะครับก็คือจะเป็น orb PVP 3 แถวเลย มันจะมี 2 วงนะครับก็คือจะเป็นวงหนึ่งเป็น physical กับตรงนึงเป็นไอตัว magical ถูกไหมครับแหวน 2 วงแล้วก็ talis 2 วงก็อารมณ์เดียวกันเนี่ยครับเป็น PVP 3 แบบเลยนะครับไม่ใช่ 3 แบบพูดผิด 3 แถวเลยนะครับต่างกันแค่เป็นตัวเวทกับกายภาพ อันนี้ระวังเราจำสลับนะครับเพราะว่าตัว talisman ตัวนี้ถ้าเกิดเป็นไอตัวของทองใช่ไหมครับมันเป็นกายภาพใช่ไหมแต่ว่าพอมาเป็นอันนี้เนี่ยเป็น End Damage แล้วนะครับสลับกัน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปต่อกันขออนุญาตโปรโมทนิดนึงนะครับก็ช่วงนี้ตัวแอป Huawei AppGallery นะครับเขามีจัดโปรโมชั่นร่วมกับ ROX อยู่ก็คือมีทั้งแจกของด้วยแล้วก็ได้คูปองส่วนลดในการเติมเงินด้วย ซึ่งแอป Huawei AppGallery เนี่ยเราคร่าวๆมันก็จะเป็น App Store ของ Huawei เนี่ยแหละครับก็คือสามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนตัว App Store ที่เรากำลังใช้งานอยู่เลย แต่ว่าก็จะมีข้อดีเรื่องของการแจกของแจกคูปองพวกนี้ด้วย หรือว่าถ้าเกิดใครจะเติมเงินจริงๆก็สะดวกมากนะครับ เพราะว่าจะหักจากบัตรตามปกติก็ได้ หรือว่าจะเชื่อมกับเบอร์โทรหรือแอปอื่นๆ เช่น True Money Wallet แบบนี้ก็ได้ ก็ยังไงถ้าเกิดใครสนใจตัวลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยก็อยู่ด้านล่างตัวคลิปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการรับไอเทมกับตัวคูปองแบบไวๆนะครับสำหรับตัวแอปนะครับก็ถ้าเกิดใครที่โหลดมาแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นไฟล์ APK ครับก็ติดตั้งง่ายมากเลยครับอย่างสมมุติถ้าเกิดเราใช้เป็น Emulator แบบ J นะครับก็คือแค่ลากไปวางนะครับแบบนี้นะครับเสร็จเลย หรือว่าถ้าเกิดใครใช้เป็นมือถือ Android นะครับก็กดติดตั้งก็เสร็จเลยอีกเหมือนกัน ขั้นแรกนะครับพอเราโหลดตัวแอปแล้วก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเราเข้ามานะครับหน้าตาจะเป็นแบบในจอเลย ก็อย่างของโปรโมชั่น ROX นะครับก็เด่นอยู่ตรงกลางจอเลยครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวระหว่างที่เราทำไปนะครับตัวแอปเนี่ยมันจะมีให้เราลงทะเบียนเพิ่มเติมครับเป็นตัว Huawei ID ก็อันนี้ค่อนข้างสะดวกมากเลยครับผูกกับเบอร์โทรก็ได้แล้วก็กรอกข้อมูลนิดหน่อยก็เสร็จแล้วครับแล้วก็จะมีให้ลงตัว SMS Call ด้วยอันนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันครับก็คือโหลดโปรแกรมกด next ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้แล้ว ซึ่งพอเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปต่อกันเลยเราคลิกที่รูปตรงกลางจอได้เลยนะครับ นี่นะคลิกเข้ามามันจะโหลดมาหน้าใหม่ ก็คือจะเป็นรายละเอียดต่างๆนี่นะครับ ROX Big Surprise นะครับ เราก็เลื่อนลงมาระยะเวลากิจกรรมนะครับนี่นะครับ17 สิงหาคมถึง 17 กันยายนแล้วก็อันนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติใครเข้ามาครั้งแรกนะครับตรงปุ่มนี้เนี่ยมันจะเป็นให้โหลด ROX ครับอย่างของเจมันเป็นคำว่าเปิดเพราะว่าเจมีโหลดจากแอปนี้ไปแล้วก็คือถ้าเกิดเราจะเอารับไอตัวของนะครับก็คือต้องไปลบ ROX ตัวเก่าของเราก่อนแล้วก็กดโหลดตรงนี้นะครับผ่านแอปนี้นะคือจริงๆถ้าเกิดสมมติจะกดรับเลยโดยที่ไม่โหลดผ่านแอปนี้เนี่ยบางทีมันจะแบบไม่ได้ของด้วยอะไรเงี้ยครับก็ชัวร์ก็คือลบแล้วโหลดใหม่ผ่านแอปนี้ดีกว่าเสร็จแล้วนะครับก็เลื่อนลงมาด้านล่างต่อมันจะมีเนี่ยครับปุ่มให้รับของนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรากดรับตรงนี้ไม่ได้นะครับก็อาจจะเป็นตามที่บอกไปว่าเราไม่ได้โหลดตัว ROX นะครับจากแอปนี้เสร็จแล้วนะครับก็ไปดูด้านล่างต่ออันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมครับแต่เดี๋ยวจะอธิบายในตัวคลิปนี้ละกันอันนี้จะเป็นไอตัวคูปองนะครับที่บอกว่าเป็นส่วนลดเพิ่มเติมนะเดี๋ยวตรงนี้จะพาไปดูเหมือนกันนี่นะครับคูปอง center แต่ว่าเรามาดูตรงไอตัวรับโค้ดก่อนละกันก็คือเนี่ยครับพอเรากดรับมาแล้วใช่ไหมเรากดตรงเนี่ยครับของขวัญของฉันนะมันจะมีเนี่ยครับโค้ด item มาแล้วเราก็ไปเติมในเกมได้ตามปกติเลยครับตรงนี้ซึ่งวิธีการเติมโค้ดในเกมนะครับก็จะเป็นวิธีเดิมที่เราคุ้นเคยเลยครับเปิดมาที่หน้า setting ก่อนเสร็จแล้วก็ตรงนี้นะครับรับแพ็คกรอกโค้ดที่เรียบร้อยแล้วก็กดรับแค่นี้ก็เสร็จเลยครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับรับคูปองก็อันนี้ต้องบอกว่าตัวแอปเนี่ยแจกเยอะเหมือนกันนะครับเรามาที่ตรงนี้เลยครับคูปอง center นะครับซ้ายล่างก็รอมันโหลดแป๊บนึงนะครับอาจจะเป็นนี่นะครับก็คือเป็นส่วนลดตรงๆเลยครับใช้กับเกมไหนก็ได้คือถ้าเกิดเรามาดูที่ราคาสูงๆเนี่ยครับลด250 บาทจากแพ็คใหญ่นะครับ 3,000 บาทใช่ไหมก็ถือว่าลดเยอะมากเลยนะครับเพราะว่า250 บาทจาก 3,000 เนี่ยเท่าๆกับเวลาเราไปเติมผ่านร้านเติมเงินเลยนะครับแล้วก็สามารถกดรับได้เรื่อยๆนะครับไม่ได้จำกัดแค่อันเดียวด้วยนะเนี่ยแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกแอปที่สามารถเติมได้นะครับนอกจากเกมอื่นที่ไม่ใช่ ROX เนี่ยก็คือเติมได้เหมือนกันโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆยังไงฝากตัว AppGallery ด้วยนะครับเสร็จแล้วนะครับไปดูพวกของบอสของมินิบอสกันต่อก็เปลี่ยนเหมือนกันครับมันจะเป็นนี่นะครับอย่างแรกที่เราน่าจะเห็นก่อนเลยก็คือมันใช้เหรียญเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็นี่นะครับ 1,800 เหรียญนะเป็น2เท่าใช่ไหมเพราะว่าเซิร์ฟเราตอนนี้ใช้900แลกกับการที่มันมีของเพิ่มขึ้นมาให้ครับมันจะมีของแบบว่า tier 2มาให้ก็คือของเก่าๆก็ยังมีอยู่นะที่แบบว่าตอนในตู้เราตอนนี้เนี่ยคือมี3อันนี้ใช่ไหมครับหมายถึงว่า3แถวนี้ถูกไหมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็คือมีของแบบ tier 2มาครบเลยครับเนี่ยแบบพวกโล่ออกลอดเอยไอตัวดาบ2มือที่ drop จากมายาเอยอะไรเงี้ยไอตัวธนูเขาเรียกอะไรนะธนูออกคิโลเอยอะไรเงี้ยครับก็คือมีเพิ่มใหม่ tier หนึ่งแลกกับการที่ราคาค่า bit นะครับเป็น2เท่านะก็ตรงส่วนนี้ก็แล้วแต่ว่าตัวเราเนี่ยมีของที่ต้องการอยู่ในแบบ tier 2ไหมถ้าเกิดไม่มีเนี่ยจริงๆหมุนตอนนี้ก็ดีกว่านะครับค่าหมุนมันจะได้ถูกกว่าใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดใครแบบอยากได้ของ tier 2เนี้ยแล้วจะไม่ซื้อจากตลาดกลางก็คือรอหมุนแบบตู้อันใหม่ก็ได้ซึ่งจริงๆเจว่าตัวตู้กาชาเนี่ยมันอาจจะลิงก์จากไอตัวบอสที่เข้ามาในเซิร์ฟก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมันจะมีบอสใหม่มา4ตัวนะครับ MVP 2 Mini 2ก็คือเป็นบอสเพิ่มมาอีก tier หนึ่งครับตัวจิ๊กซอว์เนี่ยก็ต่างกันด้วยเนี่ยจะเป็นพวกด็อปเปอร์กับอามาลานะครับมันจะเป็นของอีกขั้นหนึ่งใช่ไหมแล้วก็จิ๊กซอว์อีกขั้นหนึ่งคือคล้ายๆกับว่าตัวตู้กาชาเนี่ยมันอาจจะมีของบอสครบเลยครับยกเว้นบอส tier สูงสุดที่เข้ามาในเซิร์ฟขณะนั้นก็คือถ้าเกิดสมมติอนาคตนะครับมีบอสใหม่กว่าด็อปเปอร์กับอามาลาอีกทีนึงเนี่ยก็คืออาจจะมีของด็อปเปอร์ของอามาลาไปเข้าตู้ละแต่ว่าตัวบอสใหม่ที่เพิ่งเข้าเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรประมาณนี้ตัวมินิก็เหมือนกันนะครับก็คือมีเพิ่มมา2ตัวนะครับดาร์คพีกับเวกาบอลวูฟ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตัวของมินินะครับที่เป็นประดับเนี่ยก็เท่ากันเลยครับ ก็คือไม่ใช่เท่ากันหมายถึงว่าราคาเพิ่มเป็น2เท่าเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีของพวกที่เป็น tier 2เข้ามา แบบไคลอยเนี่ยครับขากบหรือว่าตัวเจาะเกาะ talisman นะครับ ก็ถ้าเกิดซื้อราคาที่ปกติไม่ไหวก็คือรอตู้ก็ได้ครับ แต่ว่าก็ไม่รู้มาตอนไหนนะ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ หรือว่าถ้าเกิดสมมติใครอยากได้พวกประดับ stat อยากได้พวกแบบลูกดำลูกเขียวอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องหมุนก่อนช่วงนี้เลย เพราะว่าถ้าเกิดสมมติไอ้พวกนี้เข้ามาเนี่ย ราคาหมุนต่อรอบมันก็แพงขึ้นถูกไหมครับ เสร็จแล้วนะครับไปดูตู้ถัดไปกันต่อ ก็ตู้ถัดไปตู้แรกเนี่ยจะเป็นไอตัวหมวกใช่ไหมครับ หมวกอันนี้เนี่ยจะเหมือนเดิมเลยครับ ก็ถ้าเกิดเราดูก็คือราคาเท่ากันหมดใช่ไหมครับ ของข้างในเนี่ยก็เหมือนเดิมหมดด้วยครับ อันนี้ไม่มีอัปเดตอะไร จะมีเพิ่มมาก็แค่มีตัวระบบไอตัวแจกของเนี่ยครับที่เป็นแจกตรงส่วนหมวกด้วยนะครับ อาจจะเป็นประมาณนี้นะของตู้นี้ยังเหมือนเดิมครับ ราคาเท่าเดิมด้วย ถัดมานะครับตู้ที่3นะครับเป็นตู้การ์ดตู้การ์ดเนี่ยการ์ดฟ้าก็มีเพิ่มมานะครับ ระบบข้างบนก็มีใช่ไหมแต่ว่าเป็นตัวการ์ดบอสแทนนะไม่ใช่เป็นแบบพวกของสวมใส่บอสอะไร มันจะมีตู้เนี่ยครับที่เนี่ยเป็นหมุนทีละ480 เหรียญนะครับไอ้150 ยังอยู่เหมือนเดิมนะแล้วก็โดดมา 480 มันจะเป็นการ์ดฟ้าเหมือนเดิมครับแต่ว่าเป็นการ์ดฟ้าเกรดสูงขึ้นนะครับก็คือจะเป็นพวกแบบมอนเลเวล70 กว่าๆ80 กว่าๆอะไรอย่างนี้ที่แบบตู้150 ไม่มี ก็พวกนี้ถ้าว่าตามตรงก็แอบแพงเหมือนกันใช่ไหมครับในการหมุนแต่ละรอบ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับก็คือเวลาหมุนอาจจะแพงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราไป drop ได้การ์ดพวกนี้มาเนี่ยเวลาเราย่อยนะครับก็ได้เหรียญมากขึ้นด้วย เสร็จแล้วนะครับพวกการ์ดอันนี้จะไม่ได้คูณ2เป๊ะทีเดียวพวกการ์ด MVP ตอนแรกของเซิร์ฟเรามันเป็น 1,800 ใช่ไหมครับตอนนี้เป็นอันละ 3,000 นะครับก็จะ feel คล้ายๆกับไอตัวของบอสตะกี้ก็คือมีของ tier 2เพิ่มขึ้นมานะครับตอนแรกมีแค่นี้ใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันก็คือเพิ่มพวกแบบเนี้ยครับบอส tier 2บอสจิ๊กซอทองมาออกลอดฟาโลมายาพวกนี้ อันนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนาะเพิ่มพวกนี้มา ก็แล้วก็ไอตัวดันก็เหมือนกันครับก็คือเพิ่ม tier 2มาแต่ว่าก็คือจะเป็นพวกนี้ครับเดคิล่าสตูปแล้วก็มูนไลท์ เสร็จแล้วนะครับตู้สุดท้ายก็จะเป็นเจ้าตู้สัตว์เลี้ยงครับซึ่งอันนี้ถ้าว่าตามตรงก็แอบผิดหวังนิดนึงเพราะว่ามันไอเนี้ยครับถ้าเกิดเราดูนะครับมันไอตัวเหรียญใช่ไหมครับใช้เท่าเดิมแล้วก็ของข้างในเนี่ยก็คือเหมือนเดิมเลยครับก็คือว่าง่ายๆไอตัวตู้สัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่มีอะไรแตกต่างจากเซิร์ฟเราเลยขนาดไอข้างบนนะครับที่แบบเป็นการันตี drop ของ rare อะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ตรงนี้ก็ไม่มีเหมือนกันส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันรัด patch มาด้วยครับคืออย่างของเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยเปิดมานานมากเลยนะครับกว่าสัตว์เลี้ยงจะเข้ามาของเราเนี่ยแป๊บๆ2เดือนใช่ไหมครับก็มาแล้ว โอเคก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับคลิปนี้คร่าวๆก็ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.